Self Esteem ก็คือความนับถือตัวเองถูกปะถ้าเราไม่นับถือตัวเองแปลว่าเรารู้สึกว่าเราไม่เจ๋งไม่เก่งไม่ดี คนที่จะรู้สึกนับถือตัวเองได้ก็คือเห็นคุณค่าของตัวเอง เวลาที่เราทำอะไรได้ เราเคยชื่นชมตัวเองหรือเปล่า หรือเวลาที่คนอื่นชื่นชมเรา และเรารับคำชื่นชมนั้นไหมโอ้เขาก็แค่มีมารยาทหรือว่าเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอก เวลาคนชมก็ไม่อยากรับว่าเป็นเรื่องจริงพอแบบถ่อมตัวตลอดเวลาแล้วเราปัดคำชมทิ้งไปหมดอะแล้วสุดท้ายเอ้ยฉันมีคุณค่าจริงหรือเปล่าวะมันมีบางเวลาเหมือนกันที่เราชื่นชมในตัวเองบ้าง เราจะได้มีที่ยืนมีอะไรให้ยึดเหนี่ยว
ทำดนตรีเงี้ยก็ไม่ได้ไปคอนเสิร์ตที่เราอยากจะได้ไปเล่น มันไม่ได้แบบภูมิใจกับมันต่อเนื่องอะไรเงี้ยพี่
บางทีเราอาจจะยึดติดกับอะไรมากไป แปลว่าในประเทศนี้มันมีคนเจ๋งอยู่แค่นี้หรอ ไม่เกี่ยวเลยว่าได้ไปถึงจะเป็นคนเจ๋ง ถ้าวันนี้ you happy กับการทำดนตรี you แค่ทำต่อไป ถ้า you รู้สึกว่ามันเจ๋งมันดีมีคนชอบ อันนั้นมันพอแล้วไหมอะวิธีที่เราคิดที่เราฝึกกัน เพื่อที่จะเติมพลังให้ตัวเองตลอดเวลา มันก็สร้าง self esteem ไปเรื่อยๆ เพื่อที่ you จะมั่นใจและไปทำงานที่มันใหญ่กว่านี้ เจ๋งกว่านี้ ดีกว่านี้ได้ สิ่งที่เราทำสำเร็จแล้วนี่แหละชื่นชมโฟกัสกับมัน ส่วนอะไรที่มันพลาดไปโอเค อะไรเรียนรู้ได้ก็เก็บไว้ อะไรที่มันเป็นพลังลบๆ วางได้วาง